ดีค่ะ พบกับคุณครูพัฒมนใน อี พี สี่ สำหรับการผ่านรายการจากสมุดรายวันไปบัญชีแยกประเภทนะคะ จากตัวอย่างที่ ห้าจุดสาม หน้า เจ็ดสิบสอง ตอนนี้เราอยู่ที่รายการวันที่ เก้า นะคะ เด็กๆเปิดหนังสือเรียนตามครูนะคะ วันที่ เก้า ดูในสมุดรายวันของเราวันที่ เก้า เขาเดบิตเครดิตอะไรไว้ ใช้คำว่าเดบิตเงินสดเครดิตรายได้ค่าบริการ เด็กๆคะ ขั้นตอนที่หนึ่งในการผ่านรายการไปบัญชีแยกประเภท เมื่อกี้เจอคำว่าเงินสดใช่ไหมคะ แล้วมีบัญชีเงินสดอยู่แล้วค่ะลูก ไม่ต้องไปเปิดใหม่นะ เอากลับมาใช้ตรงนี้ อ่านข้อความเมื่อกี้นี้เจอคำว่าเงินสดอยู่ทางด้านเดบิตนะ เพราะฉะนั้นคุณครูก็จะเลือกรายการที่ฝั่งนี้ ไม่ต้องเขียนเดือนอีกแล้วนะคะ เขียนแค่ครั้งเดียวพอ เด็กๆเติมวันที่ลงไปเลยค่ะ นี่คือรายการของวันที่เก้า เขียนวันที่เก้าแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นมามองดูเงินสดอยู่ทางด้านเดบิต มองหาค่ะ นี่คือคำว่าเดบิต ใส่จำนวนเงินลงไปคือจำนวน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ใส่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทลงไปแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นตรงนี้อ้างอิงมาจากสมุดรายวันหน้าหนึ่งนะคะ สมุดรายวันทั่วไปหน้าหนึ่งรวหนึ่ง และรายการของวันที่เก้านี้คำว่าเดบิตเงินสดตรงกันข้ามหรือเครดิตกับคำว่ารายได้ค่าซ่อมรถ ตรงช่องรายการตรงนี้นะคะ เราก็จะเขียนชื่อบัญชีรายได้ ค่าซ่อมรถ ลงไปแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นแล้ว รายการวันนี้ยังไม่เสร็จนะ เมื่อกี้เพิ่งได้อันเดียวคือเดบิตเงินสดนะคะ หมื่นห้าพัน คุณครูก็จะไปหาแบบฟอร์มบัญชีแยกประเภททั่วไปที่สร้างไว้แล้ว แล้วก็จะเริ่มจากการเขียนชื่อบัญชีลงไปก่อนค่ะ เปิดรายการรายได้ค่าซ่อมรถนะคะ เขียนชื่อเสร็จแล้ว มาเขียนเลขที่บัญชีตรงนี้นะคะ ในหนังสือเรียนของเราบอกว่านี่คือเลขที่บัญชี สี่ศูนย์หนึ่ง เขียนลงไปแบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นเด็กๆของครูตรวจสอบดูในสมุดรายวันทั่วไป คำว่ารายได้ค่าซ่อมรถอันนี้นะคะ รายได้ค่าซ่อมรถในสมุดรายวันทั่วไปมันอยู่ทางด้านเครดิตนะคะ ตรวจสอบดูก่อนลูก คุณครูก็มองหารายได้ค่าซ่อมรถด้านเครดิต อ๋อ มันอยู่ที่ฝั่งนี้นะ เขียนปีพศเดือนวันที่ลงไปค่ะลูก สองห้า เอ็กซ์ หนึ่ง มีนาคม วันที่เก้า แบบนี้ รายได้ค่าซ่อมรถในสมุดรายวันทั่วไปของเราเขาบอกไว้ว่ามีจำนวนเงินอยู่ทางด้านเครดิตอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท เด็กๆเขียนตัวเลขลงไปอย่างนี้ค่ะ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะคะ หลังจากนั้นแล้วหน้าบัญชีเหมือนเดิมค่ะลูก เขียนคำว่ารอบหนึ่งมาจากสมุดรายวันหน้าหนึ่งและรายการตรงนี้นะคะ เราก็อ้างอิงมาจากคำว่าเงินสด เนื่องจากว่าในสมุดรายวันทั่วไปของเราบอกไว้ว่ารายการวันที่เก้าเดบิตเงินสดเครดิตรายได้ค่าซ่อม เพราะนั้นรายได้ค่าซ่อมในช่องรายการเขียนคำว่าเงินสดลงไป จบเรียบร้อยสำหรับตัวอย่างการผ่านรายการไปยังบัญชีแยกประเภทสำหรับรายการวันที่ เก้า มีนาขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ